นี่หึ นั่น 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 ปลาดุกใหญ่บ่ ปลาดุกใหญ่บ่พี่น้องปลาปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินลึกบ่เนาะ มีดึงครับพี่น้องมีดึง นี่ครับมีเนมีดึงมีดึง มีเด้อพี่น้องมีเด้อ นี่ยังน้อบ่นี่เนาะ โอ้ติดไม้ติดไม้ ติดไม้พร้อม เอา ตีงครับตีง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  มาลุ่นครับมาลุ่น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 ลุ่นลุ่นลุ่นพี่น้องเอา อุ้ยตีงแห้งเลยพี่น้องนี่ ตีงแห้งตีงแห้ง มาลุ่น โอ้ ใส่ ต้มใส่บัวไปแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ ที่บอกนะว่ากินลึกอีก สวัสดีครับสวัสดี ตอนตีหากลัวกลัวครับพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยมาเสียบเหยื่อเบ็ดไว้ นี่ละไม้เก่านี่แหละครับ เบ็ดขวดแต่เสริมเนี่ยถ้าพุ่นเสริม ถ้าพุ่นจะเสริมนะครับ ถ้าพุ่นจะเสริม เสริมประมาณแปดหลังครับ พาพี่น้องมายามมั้งครับว่าสิได้แต้มบ่ครับ เหยื่อหอยคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปเบื้องหลังแรกกันเลยครับพี่น้อง ว่าจะมีแต้มบ่ หืม เอาหลังนี้คือติงพี่น้อง หืม เอา ติงครับติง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  มาลุ่นครับมาลุ่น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 ลุ่นลุ่นลุ่นพี่น้องเอา อุ้ยติงแห้งเลยพี่น้องนี่ ติงแห้งติงแห้ง มาลุ่น เปรียบไปเนาะเนาะ พี่น้องเลย มันรุดแล้วบ่พี่น้อง หืม หืม รุดแล้วบ่ โอ้ยัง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 โอ้ โอ้ใส่งามๆใส่ ใส่ต้มใส่บวบครับนี่ เอาละ นี่พี่น้อง ใส่ป่นครับ นี่ครับพี่น้องใส่งามเลย ใส่ต้มใส่บวบใส่ป่น กินลึกบ่พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวขอปลดก่อน มาเลยครับแต้มแรกครับแหงมันครับขอบคุณครับพี่น้อง หลังสองพี่น้อง หลังสองหลังสอง หึยังไม่ดึง ยังไม่ดึงพี่น้องปลายังนี่หึ นั่น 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 ปลาดุกใหญ่บ่ ปลาดุกใหญ่บ่พี่น้องปลาปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินลึกบ่เนาะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ กินลึกบ่พี่น้องกินลึกบ่กินลึกบ่ กินลึกบ่พี่น้องกินลึกบ่ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด ปั๊บโอ้ เอาแล้ว มันมาเลยพี่น้องมันมาแล้ว กินลึกกินลึกบ่โอ้กินลึกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองไอ้หุยเลยวะ โอ้ยงามแท้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ วันนี้ได้ดุกแล้วมันมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มันมาเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับแต้มสองครับสองหลังสองแต้มครับพี่น้องมันมาแล้ว ขอเก็บกันครับ หลังที่สามพี่น้องมีติงคือกันครับ หลังที่สามครับ เบิ่งครับ ปลาหยัง ใช่ล่ะ โอ้ โอ้ ใส่ ต้มใส่บัวไปแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ ที่บอกนะว่ากินลึกอีก ใส่กำลังแกงกำลังต้ม นี่ครับพี่น้อง งามๆเลย มันมาเลยครับสามหลังสามแต้มครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับ เหยื่อหอยครับพี่น้องทำงานแล้ว เดี๋ยวปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ขอเก็บกันครับพี่น้อง หลังที่สี่ครับ เป็นสัญญาณที่ดี หืม หลังนี้มันอยู่ไกลฝั่งแท้ อิหยังบ่ อิหยังคือลากมาไกลฝั่งแท้ เงียบครับ เงียบ นี่เบ็ดโฟมบ่ นี่โฟมหลังนี่พิตากินขนาดนี้ รอนอีกแล้ว เงียบครับเดี๋ยว กลับไปเอารถก่อน ดูกันต่อครับพี่น้อง เงียบครับ น้ำหมอกลงแล้วพี่น้องเอ้ย ปลายฝนต้นหนาวแล้ว มองนี่ก็ตือก็ตือต้นใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ปลาว่าท่านขึ้นมา ลูกปลาคอ มองนี่มันคือห่างแห้งแต่ว่า หลังนี้ว่าทำงานเลย บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปเอารถก่อน รถจอดอยู่พูนครับ หลุดกันต่อครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี้แล้วมันลาก มันมีหยังมันดึง หืม อิหยังมันดึง โอ้ย ปลาหน่อย เล่นเบ็ด ปลาใหญ่บ่อยู่แล้วพี่น้อง เบ็ดเบอร์นี่เบอร์สิบสามเลยนี่ เบอร์สิบสามโชคคุณครับ ถือเซ็ตอย่างเดียว ไปครับรุ่นเบ็ดโฟมมองนี้มองนี้เป็นเบ็ดโฟม ใช่ละ เบ็ดหลังนี่ไปตากินยันวะมันบ่กินจักเทื่อวะ ทำเลมันให้ เออ หลังนี้เงียบกริบ เนี่ยบ่เป็นหยัง ถือว่ามีแต้ม ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว มันเป็นจังหวะครับพี่น้อง มันเป็นจังหวะปลาขึ้นมา คันบ่ถือปลาก็บ่ขึ้นมาครับ ไปพี่น้องเหลือล็อตสุดท้ายครับ เหลืออยู่ประมาณแปดเก้าหลัง มาเบิ่งล็อกนี่มั้งครับ อันนี้รอบด้วยนี่ น้ำขึ้นตัวนี่พี่น้อง ล็อกนี่เป็นไง เอาคือเก่า ล็อกนี่สามหลัง คือเก่าครับพี่น้อง ไว้ดีละ โลกนี้เงียบครับ บ้า หลอกไม่นี่คือเงียบสิเนาะ เงียบครับพี่น้อง หลอกไม่บ่ทำงานเลย เงียบ หลังนี้คือ สี่ขึ้นฟ้าพี่น้อง มาลุ้นกันครับ นี่ครับ ยังคือสี่กันสิเอ้า มีดึงครับพี่น้องมีดึง นี่ครับมีเนื้อมีดึงมีดึง นี่เด้อพี่น้องมีเด้อ อิหยังน้อมาเนี่ยเนาะ โอ้ติดไม้ติดไม้ ติดไม้พร้อม ใส่ละพี่น้อง ใส่ละ โอ้โอ้โอ้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ติดทั้งไม้ทั้งปลาพี่น้องมาเนี่ยเอา เอา เอาใส่สวยๆครับ ทั้งไม้ทั้งปลาเลยขึ้นมาพี่น้อง อืมโอ้ นี่ละ ทั้งไม้ทั้งปลาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่งามอยู่ ใส่สวยเลยพี่น้องอืม ปาด คัก กินลึกอีกแล้ว โอ้งามอยู่พี่น้อง นี่ครับ หมดผิดหวัง แต้มที่ สี่ครับ มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว โอเคครับพี่น้องขอเก็บก่อน ยังอยู่ บ่ขี้หลังดอก สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ประสบความสำเร็จคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ ดุกสองดุกหนึ่งครับคอสาม ถือว่าหมานครับพี่น้องนี่ครับ
ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับอีสานนะครับ พี่น้อง เราจะพาพี่น้อง ลุยทางไหนอีก ครับ แต่มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับพี่น้องหมาน ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ ช่อน สามครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับอีสานนะครับ Channel นะครับ ฝากติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมพี่น้อง ไปแล้วครับแจ้งแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ